Checklist เตรียมพร้อมคุณแม่ยุคใหม่ กลับไปทำงานยังไงให้ลูกยังมีนมทานสบายๆ มาดูกันค่ะ สิ่งแรกที่แม่ๆควรเตรียมเลยก็คือ เครื่องปั๊มนมค่ะ เพราะเครื่องปั๊มนมนี่แหละเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของลูกน้อยเราค่ะ แนะนำว่าลองใช้เป็นรุ่นไร้สายนะคะ เพื่อความคล่องตัวของแม่ๆเวลาไปทำงานหรือออกไปนอกบ้านค่ะ ต่อมาก็เป็นถุงเก็บน้ำนมค่ะ ไว้เก็บน้ำนมหลังจากที่แม่ปั๊มได้ และแม่ๆอย่าลืมบันทึกวันเวลาที่ปั๊มได้ไว้เก็บไว้ทำสต็อกด้วยนะ ปัญหาต่อมาก็คือ เวลาแม่ๆไปทำงานหรือไปข้างนอก คงจะไม่สะดวกหาตู้เย็นหรือตู้แช่แน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะงั้นสิ่งที่แม่ๆควรจะต้องมีเลยก็คือกระเป๋าเก็บความเย็นค่ะ และบอกเลยนะคะว่ากระเป๋าเก็บความเย็นที่ดี ก็คือกระเป๋าที่ต้องสามารถเก็บอุณหภูมิในกระเป๋าให้ได้น้อยกว่า 15 องศาอยู่เสมอค่ะ แม่บ้านนี้เลยต้องเลือกใช้เริ่มตั้งแต่ cool pack หรือ ice pack ที่ต้องมีเนื้อเจลคุณภาพสูงไม่ละลายง่าย และคอยตรวจเช็คอุณหภูมิด้วยแท่งวัดที่ได้รับมาตรฐานเสมอค่ะ เพราะการเก็บรักษาความเย็นคือหัวใจหลักของการเก็บน้ำนมแม่ เพื่อให้มั่นใจว่านมแม่ที่จะส่งถึงลูกน้อยของเราเนี่ยจะคุณภาพดีที่สุดค่ะ ตอนนี้แม่เลือกไว้ใจเก็บน้ำนมแม่ไว้กับกระเป๋า B-KOOL ค่ะ โดยตัวที่แม่ใช้อยู่จะเป็นรุ่น Eco Line Happy Pig ที่สามารถเก็บความเย็นได้ต่ำกว่า 15 องศาสูงถึง 16 ชั่วโมง แถมมีเจลมาให้เลย 2 ชิ้น พร้อมแท่งวัดอุณหภูมิที่ได้มาตรฐาน แถมยังรับประกันกระเป๋าให้ถึง 1 ปีเลยค่ะ มีกระเป๋าใช้ฟรีระหว่างซ่อมได้ด้วยนะคะ บอกเลยถูกใจแม่ยุคใหม่ที่ต้องทำงานและเดินทางบ่อยแบบเรามากค่ะ แค่มีกระเป๋า B-KOOL ก็ทำให้การเก็บนมแม่ของเรากลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยค่ะ